บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย วางเหรอลูก ใช่ค่ะวางกีตาร์ไปแล้วกีตาร์เขาบอกว่าเขาจะไปกินข้าวแล้วล่ะค่ะ ลูกโอเคเดี๋ยวพ่อจะไปดูหนังหน่อย หนังช่องอะไรคะโมโน29จ้า ว้าว เฮ้ยพี่ชายยังไม่ตื่นเลยเหรอเนี่ย6 โมงเช้าแล้วนะจะ7 โมงแล้วพี่นิชาพี่นิชาโอ้ยเจ็บเจ็บ อะไรอีกน้องตายังไม่ได้ลืมเลยข้างนี้ก็ปิดอยู่เลยดูก่อน เฮ้ยอะไรอีกน้อง พี่นิชาตอนนี้มันจะ7 โมงแล้วนะคะตื่นได้แล้วค่ะ โอเคพี่ไปอาบน้ำก่อน ตางไม่ลืมยังไล่อีกนะเฮ้ย อาบน้ำซะหน่อย จะได้สดชื่น ฮัลลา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  เขาบอกว่าแชมพูเนี้ยอาบน้ำสระผมได้หมดเลยอุ๊ยแต่พูดไปแล้วนี่นาคลิปอื่น <laughs> สระผมหน่อย โอเคอาบน้ำตัวด้วยลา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  เฮ้ยเสร็จแล้วก็ล้างตัว เสร็จสักที นั้นเรามาแปรงฟันกันหน่อยดีกว่า ปรี๊ดโอเคเสียงยาสีฟันจะหมด โอ้ยอย่าเพิ่งหลับเถอะตอนนี้มันเช้าแล้ว7 โมง โอ้ย7 โมงแล้วด้วยล่ะ โอเค โอ้กูบอก แหว นางหน้าน่ะจะได้ตื่น ฮ่าชื่นใจ ไปหยิบผ้าขนหนูมาเช็ดหน้าหน่อยสิ นี่ผ้าขนหนูของฉันเช็ดหน้าเช็ดมือ อันนี้เป็นของผ้าเช็ดตัวของทีก้า โอ้ยอาบน้ำเสร็จแล้ว นั่นเราก็มาแต่งตัวใส่ชุดเดิมมันแหละ แต่งหน้ากันหน่อย <laughs> สีพาเลตอันเนี้ยเจ๋งมากเลยล่ะ สวยขึ้นเยอะเลยนะ ชมตัวเองนะชมตัวเอง ไหนใช้อายแชโดว์หน่อย เฮ้ยเสียงพ่อแม่กระซิบอะไรอีกแล้วไม่ได้อัดคลิปอยู่นี่นา ใช่ใช่ใช่จริงเหรอจริงเหรอใช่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  เดี๋ยวก่อนนะแล้วพ่อมาตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เอ้า ก็พ่อ วับได้แล้วนี่ ก็เมื่อกี้เดินมาไงโอ้สีพาเลตอยู่ตรงนี้ ก็ใช้สีนี้ดีกว่า สวยงาม อันเนี้ยไม่มีใครแพ้เลยเพราะมันดีมากเลยล่ะ ทาลิปสติก ทายาทาลิปไหมโอ๊ยไม่ดีกว่าทาลิปสติกกันแหละ ไปหายาทาเล็บก็ได้ ฮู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 สวยจริงๆโอเค เสร็จแล้ว กระเป๋าใส่ของพร้อม โอ๊ยเครื่องจะมาปั่นอีก แม่ทำน้ำไม่เหรอเนี่ย ลูกข้าวเช้าอ่ะลูกอยากจะกินอะไรฮะ ไม่รู้ค่ะ นี่ลูกแม่ดูในเน็ตอะอินเทอร์เน็ต ดูก่อนเน็ตหมดเหรอคะเปล่าจะลูกดูในอินเทอร์เน็ตสิ แม่ดูในทำอาหารน่ะเขามีวิธีทำไข่ลวกด้วยลูกอยากกินหรือเปล่าแม่มีไข่ด้วยแล้วก็มีเครื่องไข่ลวกด้วยแหละ จริงเหรอคะ เมื่อคืนนะคะฝันว่าฝันร้ายเหรอลูกโอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมาไม่ใช่ค่ะแม่หนูฝันว่าได้กินไข่หลายมื้อเลยค่ะเช้ากลางวันเย็นจนต้องมีกลางคืนนะคะตื่นมาตอนตี 4มากินข้าวไข่เจียวนะคะโอ้โหฝันอยู่ในโลกไข่อะลูก ค่ะ <laughs> งั้นแม่จะทำไข่ลวกให้เนาะแล้วก็ทีก้า2ฟองเลยเนาะ โอเคค่ะ ทีก้าทีก้าจะลูกคุยกับเพื่อนเสร็จยังคุยเสร็จตั้งนานแล้วค่ะอ่ะลูกจะมาทำอะไรเอ่ยอยากกินไข่ลวกไหมไข่ลวกเหรอคะหนูอยากลองชิมหนูไม่เคยชิมมันมาก่อนเลยค่ะ ใช่แล้วนั้นมากินอ่ะกินน้ำให้หนูหมดก่อนสิ ขอบคุณค่ะ <laughs> นั้นแม่ทำให้นะอยากจะมาดูแม่ทำหรือเปล่าเอาค่ะลูกอยากกินไข่ฟองไหน หนูอยากกินไข่ฟองขาวหนูก็อยากกินไข่ฟองขาวค่ะมันดูขาวดี นั้นได้จ้ะลูก วิธีแรกก็ต้องเปิดอันนี้ก่อน มันคือเครื่องอะไรเหรอคะ เครื่องนึ่งไข่จ้ะลูกเอาไข่เข้าไปในนี้แล้วก็จะได้ไข่ต้มไข่ลวกแม่จะทำไข่ลวกให้นิชิก้าก่อนนะแม่คะทำไมไม่ทำให้หนู เอา ก็เสียสละให้น้องเขาหน่อยสิ แล้วก็รอก่อนนะ เดี๋ยวมันจะมีเสียงว้าว ลูกๆเอาไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวแม่มา ระหว่างรอเต้นกันไหมได้สิคะ เต้นเพลงแหละเต้นปกติไม่ต้องร้องได้ค่ะ แม่ใส่เอวได้ดีมากเลยนะคะจ๋าลูก พอได้แล้วค่ะเดี๋ยวไข่แตกหมดนะคะอ๋อจ้ะลูก กริ๊ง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 โอ้มันได้แล้ว ออกมาซะสวยงามเลยเชียว ไข่ลวก ของทีก้าเลยนะจ๊ะลูก อย่าเพิ่งกินนะเดี๋ยวกินพร้อมพี่ชา ได้ค่ะ <laughs> ดีจริงๆแม่คะของหนูต้องมารอกี่นาทีอะคะ แม่ก็ไม่รู้รอให้มันมีเสียงก่อนดึงดึงดึงนี่พี่นิชาดูแม่ติ้นชายพี่ดูมาแล้วนี่ดูพี่ชา ก่อนไม่ใช่ดูแม่ดึงดึงดึง <laughs> แม่เต้นได้ตลกมากเลยค่ะใช่ใช่ใส่เอวเพี้ยวมากเลย กระดิ่งกระดิ่งกระดิ่ง ได้แล้วลูก เสียงเครื่องนี้ดีจริงๆเสียงเต้นแล้นเหลือเกิน ฮะ แต่อย่างน้อยมันก็เป็นแล้นน้อยกว่าทีการค่ะเสียงทีการตายายใหญ่โอ้โห แจบแก้วโหมาแล้วน้อง <laughs> มากินเลยเดี๋ยวแม่ไปหยิบช้อนส้อมมานะ ส้อมพอค่ะอ๋อจ้ะลูก อ่ะลูกอ่ะเอาไปนะลูก เย้ ลองชิมดูนะค่ะ อร่อยไหม อร่อยไหมลูก อร่อยมากเลยค่ะโอ้ยตกใจหมดเลยลูกเมื่อกี้แม่ลุ้นมากเลยจะอร่อยไหม เครื่องนี้นะคะทำให้มันอร่อยสุดๆแม่ใส่แม็กกี้หรือเปล่าแม็กกี้หรือเปล่าเนี่ย อ๋อใส่ไปแล้วจ้ะแต่เมื่อกี้แม่วับใส่ อ๋อค่ะถึงว่า แม่ไม่ใส่เยอะเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปด้วยนะคะ ใส่นิดเดียวพอลูกเดี๋ยวมันเค็ม ค่ะเป็นลูกไตเอ้ยโรคไตหมดลูก กินอย่างนี้แหละจืดๆหน่อยไม่ต้องเค็มมาก ปรุงรสแต่อย่าแบบอย่างอื่นเยอะจืดๆบ้างนิดนึงก็ได้ลูก ค่ะ พี่นิชากินคนเดียวอ่ะแต่ทีก้ากินบ้างดีกว่า เหมือนวุ้นๆเลยอ่ะ <laughs> ใช่จ้ะลูกแต่มันไม่ใช่ไข่วุ้นไงลูก ว้าวอร่อย นี่แม่ทำอะไรอยู่ได้ยินเสียงอร่อยอร่อยนั่นแหละ แม่ทำไข่ลวกจ้ะ เอาไม่ทำให้พ่อกินอ่ะเอาก็ลูกๆบอกอยากกินนี่พ่อไม่บอกอ่ะ ก็พ่อดูหนังอยู่ไงลูกเอ้ยอยู่ไงแม่ เอาเอ้ยทำเองไปเลยเอาแต่พ่อทำไม่เป็นนะเฮ้ยทำเองไปเถอะแม่เหนื่อยแล้ว อ้าว แล้วจะทำยังไงดีเนี่ย ทำเองก็ไม่เป็นแล้วก็อยากกินเฮ้ยทำเองสิเหนื่อยแล้วเนี่ยเบื่อเธอแหละ อ้าว เฮ้ พ่อต้องทำเองใช่ใช่พ่อต้องทำอย่ามาล่อพ่อนะ <laughs> นั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยค่ะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะคะ บ๊ายบาย กดกระดิ่งให้ด้วยบายทิก้าอยากกินน้ำส้มไหม มีประโยชน์นะค่ะคุณค่ะ แล้วหนูล่ะคะ ไม่มีจ้า อ้าวทำไมไม่มีอ่ะ อ๋อ มันหมด เดี๋ยวไว้วันหลังหนูไปซื้อเอง ทำไมหนูต้องทำเอง โอ้ยทำเอง